มีที่หนึ่งที่อยากแนะนำสำหรับคนรักช้างครับ หรืออยากไปเที่ยวชมวิถีช้าง เดินทางไกลกันหน่อยในครั้งนี้ครับ ไปกันที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง ที่นี่มีกิจกรรมเกี่ยวกับช้างในเชิงอนุรักษ์ เหมาะสุดๆครับกับคนที่กำลังหาที่เดินทางมาพักผ่อนเชิงอนุรักษ์ ช้างที่นี่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม มีกิจกรรมที่หลากหลายโดยเฉพาะกับเด็กๆแล้ว มาแล้วติดใจแน่นอนทุกราย พลาดไม่ได้เลยต้องลองให้อาหารช้าง ที่มีช้างรุ่นเยาว์รุ่นใหญ่ มาคอยเรียกหากล้วยหาอ้อยหวานๆส่งตรงให้ถึงงวง ซึ่งในเชิงจิตวิทยาการที่เด็กๆได้สัมผัสสัตว์อย่างใกล้ชิดแบบนี้ เป็นอีกวิธีที่ช่วยเสริมพัฒนาการของเด็กได้อีกด้วย ทั้งจิตใจที่อ่อนโยน การแบ่งปันการเข้าสังคม รวมถึงการแสดงความรักของคนและสัตว์ มาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจะได้ชมการเรียนรู้ของห้องเรียนช้าง ที่เล่าเรื่องของความสำคัญของช้างไทยจากอดีตถึงปัจจุบัน เรียนรู้ความสัมพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนานของคนกับช้าง และความแสนรู้ของช้าง โชว์ความสามารถทั้งด้านกีฬา ผลงานศิลปะ ที่นักท่องเที่ยวต่างอึ้งกับความสามารถของช้างที่นอกจากสวยงามแล้ว ยังเป็นภาพที่มีความหมายอีกด้วย ทำถึงจนขนาดที่ว่านักท่องเที่ยวต่างอุดหนุนเป็นของที่ระลึกไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว และแม้จะมีขนาดใหญ่โตแต่กลับใจดีได้อย่างเหลือเชื่อ หากมีเวลาอีกสักหน่อยต้องลองสักครั้งในชีวิต มาเรียนรู้การเป็นควานช้าง เริ่มจากเปลี่ยนเสื้อผ้าให้พร้อมแล้วมาเทรนฝึกภาษาคำสั่งช้างกันซะก่อน ก็ไม่ง่ายนะครับ เพราะแต่ละคำกว่าจะออกเสียงได้ตรงตามแบบควานอาชีพ ก็เล่นเอาซะเหนื่อยกว่าพี่ช้างจะยอมทำตามคำสั่ง แต่เป็นประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้แน่ๆ
อันนี้ให้ให้ให้ไปเลยครับทรงสูง
ส่งสูง ครับสูง
ใช่ แต่มันจะมีจะมีภาษากายด้วยในการใช้มือจับใช้แบบขาเตะอะไรพวกเนี้ย
ไป อ๋อ ภาษาพูดยัง <laughs> จำไม่ได้เลย
<laughs>
เพิ่มระดับไปอีกก็จะพาช้างไปอาบน้ำในสระน้ำส่วนตัวที่สุดแสนจะสบาย เชือกไหนอารมณ์ดีก็ดูดน้ำพ่นใส่พี่ควาน จุ่มงวงดูดน้ำพ่นมาให้ควานฝึกหัดอย่างผมได้สดชื่นไปด้วย สบายแค่ไหนไปดูกันเองเลย นี่เป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมที่ทำให้เราได้เข้าใจช้างไทยมากขึ้น เข้าใจวิถีคนเลี้ยงช้าง และหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งให้ทุกคนได้เอ็นดูช้างไทยกันไปอีกไม่มากก็น้อยนะครับ